การเคลื่อนที่แบบฮาร์มอนิกอย่างง่ายแบบหน่วง ภาษาอังกฤษคือ damped simple harmonic motion ก็เวลาที่เราเรียนกันตอนพื้นฐานเราก็จะเรียนกันแค่ simple harmonic motion แต่ทีนี้มันมีอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจอีกกรณีหนึ่งก็คือมี damp และ damp คือยังไง damp ก็คือการหน่วงนั่นเองก็คือ simple harmonic motion เนี่ยมันจะมีการหน่วง นั้นมันก็จะค่อยๆสูญเสียพลังงานไปเรื่อยๆ จนมันหยุดนิ่งในที่สุด โอเค ซึ่ง simple harmonic motion เนี่ยก็คือ SHM X เนี่ยก็คือการกระจัด โอเค ก็สามารถเขียนอธิบายได้แบบนี้ แล้วเรา diff การกระจัดก็ได้ความเร็วนั้น H ความเร็วของ HHM ก็ได้เป็นอีกสมการหนึ่ง อันนี้เป็น V diff อีกครั้งหนึ่งก็จะได้เป็นความเร่ง ก็จะได้เป็นสมการที่ 3 ก็จะเป็นอันนี้ ซึ่ง 3 สมการนี้จะอธิบายระบบ HHM ทั้งการกระจัดความเร็วและความเร่ง โดยที่ phi เนี่ยคือ phase constant แต่ทีนี้กรณีที่เป็น DSHM ล่ะก็คือ damped simple harmonic motion เนี่ยก็คือเมื่อการเคลื่อนที่ของ oscillator เนี่ยมีการลดลงโดยมีแรงภายนอกเนี่ยมากระทำทำให้ oscillator เนี่ยมากระทำกับ oscillator เนี่ยแล้วเราเรียกว่าการเรา and its motion เนี่ย ก็คือว่าการเคลื่อนที่แบบนี้เราเรียกว่า damp ก็คือระบบเนี่ยมีแรงภายนอกมากระทำทำให้พลังงานเนี่ยมันค่อยๆลดลง เราก็เรียกว่า damp ก็คือ DSHM ทีนี้แรงภายนอกมากระทำเนี่ยก็คือแรง F ห้อย D ก็คือ F sub D โดยที่ F sub D เนี่ยถ้ามองกรณีที่ง่ายๆเนี่ยก็จะแปรผันโดยตรงกับความเร็ว อย่างเช่นถ้าความเร็วมากอย่างเงี้ยFD ก็ยิ่งมากตาม ซึ่งนั้นเราก็เขียนได้ใหม่ก็คือว่า F sub D เนี่ยเท่ากับลบ BV โดยที่ B เนี่ยก็คือ damping constant นั่นเอง โอเค แล้วก็ F เท่ากับลบ kx อันนี้ก็คือแรงของระบบพวก HHM อย่างเช่น spring อย่างเงี้ยก็คือ F เท่ากับลบ kx โอเค แต่ที่ F net เนี่ยเท่ากับ ma อันนี้มองในเฉพาะแกน x ก็เป็น F net X เท่ากับ max โอเค ทีนี้ถ้าระบบเนี่ยมันมีแรง damp มาด้วยเนี่ย ก็จะมี FD เท่ากับลบ BV ด้วย นั้นเอาจับมารวมกัน F net เนี่ยก็จะกลายเป็นเท่ากับ Fs บวก FD โดยที่ F net ก็คือ ma Fs ก็คือลบ kx FD ก็คือลบ bv โอเค นั้นก็เขียนอย่างนี้งั้นเราย้ายข้างสมการเฉยก็จะเป็นสมการนี้ แต่นี้เขียนใหม่เขียนในรูปของ differentiate ก็คือ diff เทียบกับเวลา อย่างความเร่งเนี่ยก็ diff เทียบกับการกระจัด 2 ครั้งก็จะเป็นความเร่ง ความเร็วเนี่ยก็คือ diff เทียบกับการกระจัดเขียนรูปใหม่เฉยๆในรูป differentiate ซึ่งผลเฉลยของ x ที่เวลา t ใดๆเนี่ยก็จะเป็นมันนี้ ซึ่งในที่นี้จะไม่ proof เราจะบอกว่ามาจากพระเจ้าเลยแล้วกัน ก็จะได้ง่ายดี แต่ว่าเราก็จะเห็นแล้วว่าถ้ามีการ damp x ที่เวลา t ใดๆก็จะเป็นรูปนี้ แล้วก็โอเมก้าอันนี้ก็คือ angular frequency ของการสั่นแบบ damp ก็จะเป็นดังสมการนี้ ซึ่งจะเห็นว่าถ้าเราให้ b เท่ากับ 0 ก็คือว่า damping constant เป็น 0 เนี่ย มันก็จะกลับ พวกสมการพวกนี้มันก็จะกลับไป HHM แบบปกติ โอเค แล้วก็จะจบ ทีนี้ก็จะเห็นแล้วว่า DHSM หรือ Damp Simple Harmonic Motion นี่เป็นอย่างไรแบบคร่าวๆครับ ก็จะประมาณนี้ครับ